วัตถุประสงค์ของโปรเจกต์นี้ก็คือ 1. เพื่อสนับสนุนเพิ่มรายได้กับร้านค้าผู้ผลิตในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ให้มีรายได้ครอบครัวมากยิ่งขึ้น 2. เพื่อเป็นการโปรโมทสินค้าให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและพื้นที่ต่างจังหวัดได้มากยิ่งขึ้นค่ะ มีการจัดทำโลโก้และเลือกบรรจุภัณฑ์ให้มีความเหมาะสม Product ของเรานะคะก็จะมีด้วยกัน2 Product ก็คือน้ำพริกจั๊กจั่นทะเลขนาด 100 กรัม และจั๊กจั่นทะเลสามรสขนาด 100 กรัมค่ะ ราคากระปุกอยู่ที่ 49 บาทค่ะ มีช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้า 2 ช่องทางด้วยกันก็คือ Facebook และ Instagram
ชื่อแฟนเพจของเรานะคะ ก็จะชื่อว่าเพจ SeaCicadaChili น้ำพริกจั๊กจั่นทะเลบ้านไม้ขาวภูเก็ตนะคะ ต่อไปเราจะมาดูฟีเจอร์บนแอปพลิเคชัน Facebook Fanpage นะคะ ฟีเจอร์ของเราก็คือว่าเราจะมีฟีเจอร์ในการเรียกเก็บเงินของทาง Facebook นะคะ อันนี้ขออนุญาตลูกค้านะคะ ซึ่งในการเรียกเก็บเงินนะคะ ทุกครั้งถ้าสมมุติว่าลูกค้าซื้อ 2 กระปุก เช่นลูกค้าคนนี้รับ 2 กระปุกนะคะ เราสามารถเรียกเก็บเงินบนแอปพลิเคชัน Facebook ได้เลยค่ะ ซึ่งในวันถัดไปแอปพลิเคชัน Facebook จะเป็นคนโอนยอดเงินเข้ากับบัญชีที่ผูกไว้กับทางแอปพลิเคชัน Facebook นะคะ
ต่อไปในส่วนของ Instagram นะคะ ยอดผู้ติดตามทั้งหมด 52 คน โดยเราจะมีการโพสต์รูปภาพวิดีโอเพื่อขายสินค้าลงใน Instagram ค่ะ และก็มีการลงสตอรี่และจัดเก็บเป็นหมวดหมู่เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาดูสินค้าของเราได้ง่ายขึ้นค่ะ
ที่ชื่อยนสุภาวิเศษบุญทำแปรรูปจักจั่นทะเล ให้เป็นจักจั่นสามรสและก็น้ำพริกจักจั่น รายได้ที่น้องเขาเข้ามานะคะ ก็ถือว่าผ่านมากๆเลย มีรายได้เพิ่มขึ้นจากเมื่อก่อนก็คือมีแค่นิดเดียว ตีว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 20% แต่พอน้องเริ่มมาช่วย ก็ทำให้เกือบจะถึง 100% ในรายได้ต่อเดือนนะคะ ก็ถือว่าผ่านค่ะ ในส่วนของจำนวนลูกค้าในตอนนี้นะคะ เทียบกับเมื่อก่อนคือเพิ่มขึ้น เรามีทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ แต่ส่วนมากก็คือลูกค้าใหม่ที่ทักมา เขาอยากจะลองชิมด้วยอาจจะเห็นน้องทำเพจอะไรแบบนี้ค่ะ คือเขาอยากจะลองชิมอยากลองทานว่าเอ้ยเป็นยังไงจักจั่นทะเลรสชาติเป็นยังไง พอแปรรูปแล้วเป็นยังไง ก็มีคนสั่งเข้ามาเยอะแยะ มีทั้งลูกค้าหน้าใหม่และก็หน้าเก่า จากผลิตภัณฑ์ของเราเริ่มแรกจากที่ว่าเราทำในตอนแรกก็คือในส่วนของบรรจุภัณฑ์ตอนแรกก็ไม่ได้มีอะไรมากมายคือเป็นแบบธรรมดาธรรมดาแต่พอมีน้อง เข้ามาช่วยน้องก็ช่วยหาบรรจุภัณฑ์ว่าเอาเป็นแบบนี้ดีไหมก็ทำให้บรรจุภัณฑ์ของเราดูดีแล้วก็สวยขึ้นทำให้น่าซื้อและน่าลองเป็นที่สนใจของลูกค้ามากขึ้นนะคะ